สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพี่น้อง วันนี้ปลาดุกนะครับเนาะ หลังจากที่เฮาเลี้ยงในบ่อถุงยางนี่เด้อ บ่อผ้ายาง
บ่อเมทัลชีท
บ่อเมทัลชีท
เลี้ยงมาเหมือนกี่วันละ
ประมาณเดือนปลายนะครับเนาะ เดือนกว่า
อ้าว
โดยเฮาบ่ใจ๊อาหารนะครับเนาะ
ใจ๊กะหนอน
ครับ เอาแต่หนอนอ้อย
วันนี้กิ๋นหนอนเป๋นไงบ้าง เดี๋ยวดูเชฟก่อน ดูเชฟ ดูเชฟ เชฟโบกมือหน่อยเชฟ เชฟโบกนี่เชฟ เชฟ ผ่อห้างมันผ่อ
จะได้
เอาห้างเจ๊ตัก อ๋อ อันนี้หากิ๋นไก่ หากิ๋นป๋าไก่
เออ
เออ
โอ้
บ่ได้กิ๋นนะก็ โอ้
เหลือง เหลือง เหลือง
เออ
ครับเนาะ
จะใส่ขมิ้นแล้วครับ
เออ ได้ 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 โอเค เอากี่ตั๋วน่ะ
ไอ้เนี้ย สี่ตั๋วเนี่ย หมดเลย
โอเค ติดต๋ามตอนต่อไปตอนย่างดีกว่า ตัดภาพมาแวบกำ โอ้ ปลาดุกสี่ตั๋วตะกี้นะครับ นี่เมนู ขั้นตอนก๋านทำนี่บ่ได้มาผ่อ นี่ผัดเผ็ดปลาดุก
บายเชฟเน็ต
บายเชฟเน็ต อันนี้เชฟเน็ต โบกมือหน่อย จิ้ม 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 ลำก่อ โอเค